สวัสดีครับ ผมชื่อนายพันธ์อาด ดาทานะครับ รหัสนักศึกษา บี หก หก หนึ่ง เจ็ด หก สอง สอง นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบผลิตน้ำและระบบบำบัดน้ำในชุมชนและอุตสาหกรรมครับ ระบบแรกนะครับคือระบบ Rapid Sand Filtration Plant นะครับ คือระบบกรองทรายเร็ว อันดับแรกจะผ่าน bar rack นะครับ ไว้ดักจับกิ่งไม้ ต่อมาก็คือ Traveling Screen นะครับ คือตะแกรง ต่อมาก็คือ เอ่อ Mixing นะครับ คือการกวนเร็วใส่สารเคมีให้เป็นก้อนนะครับ ต่อมาคือ Flocculation นะครับ คือการกวนช้า และต่อมาคือ Setting นะครับ คือกระบวนการแยกตะกอนออกจากน้ำ ต่อมาคือ Granular Filtration นะครับ คือการกรองผ่านตัวกลางที่เป็นเม็ด เช่นทรายหรือกรวดนั่นเอง และต่อมาก็คือการเติมคลอรีนนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคในน้ำ หลังจากนั้นจะนำน้ำไปที่บ่อพักน้ำใสนะครับ แล้วก็ส่งออกจ่ายได้นั่นเอง โดยส่วนที่ตกตะกอนนั้นจะนำไปทวนกระบวนอีกรอบหนึ่งครับ ระบบที่สองนะครับ ระบบ Lime Soda Softening Plant นะครับ คือระบบลดความกระด้างของน้ำด้วยปูนขาวและโซดาแอชนะครับ โดยอันดับแรกเมื่อน้ำเข้าจะผ่าน bar rack ไว้ดักจับกิ่งไม้ และผ่าน Traveling Screen คือตะแกรงนะครับ หลังจากนั้นจะเป็นการเติมปูนขาวและโซดาแอชในกระบวนการ Mixing นะครับ แล้วก็ผ่านกระบวนการ Flocculation เป็นการกวนเร็วเพื่อให้ตะกอนมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น หลังจากนั้นไปที่ Setting นะครับ คือกระบวนการแยกตะกอน และต่อมาคือ Recarbonation คือการเติมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อลดค่า พี เอช นั่นเอง ต่อมาก็คือการเติมคลอรีนนะครับ เพื่อกำจัดค่าเพื่อกำจัดเชื้อโรคในน้ำนั่นเอง แล้วก็ไปที่บ่อพักน้ำใสแล้วก็ส่งจ่ายได้ได้เลย ระบบที่สามนะครับ ระบบ Groundwater Treatment Plant นะครับ คือระบบบำบัดน้ำบาดาลนะครับ โดยเป็นระบบที่ชุมชนสามารถนำมาใช้เป็นการบำบัดน้ำได้ เพราะว่าเป็นเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ โดยอันดับแรกจะเป็นการ well pumping นะครับ คือการสูบน้ำจากบาดาล ลำดับต่อมาก็คือ gas stripping นะครับ คือกระบวนการกำจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ เอช ทู เอส นะครับ โดยจะเป็นการกำจัดเป็นลำดับขั้นบันได เพื่อให้ก๊าซและสารที่อยู่ในน้ำจับตัวกัน ลำดับต่อมาจะเป็นการเติมคลอรีนเพื่อกำจัดฆ่าเชื้อโรคครับ และต่อมาคือ Lime Soda Softening นะครับ ถ้าจำเป็นคือกระบวนการลดความกระด้างของน้ำนั่นเอง ลำดับต่อมาคือ Ion Exchange ถ้าจำเป็นนะครับ คือกระบวนการแลกเปลี่ยนไอออน กระบวนการกำจัดเหล็กและแมงกานีสนะครับ หลังจากนั้นก็นำน้ำไปที่บ่อพักน้ำใสนะครับ หรือถังเก็บน้ำใต้ดินนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือปั๊มน้ำแรงดันสูง แล้วก็ส่งจ่ายได้เลยครับ ระบบที่ สี่ คือระบบ Slow Sand Filtration Plant นะครับ คือกระบวนการกรองแบบช้านะครับ เป็นกระบวนการบำบัดน้ำที่ใช้กรองผ่านชั้นทรายเพื่อกำจัดจุลินทรีย์และสิ่งสกปรกครับ โดยลำดับแรกคือ raw water inlet ครับ คือนำน้ำดิบไหลเข้าสู่ถังพักน้ำเหนือชั้นกรองนะครับ และลำดับต่อมาคือชั้นน้ำเหนือทรายหรือ Supernatant Water นะครับ คือน้ำดิบถูกพักไว้ให้ของแข็งขนาดใหญ่ตกตะกอนก่อนเข้าสู่ชั้นกรองครับ ต่อมาก็คือชั้นกรองทรายนะครับ หรือ Sand Filter Bed นะครับ คือน้ำไหลผ่านชั้นทรายที่มีจุลินทรีย์ช่วยย่อยสารช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ และดับและดักจับสิ่งสกปรกครับ และต่อมาคือชั้นกรวดรองรับหรือ Support Gravel Drain Tile นะครับ คือรองรับการไหลของน้ำที่กรองแล้วไปยังระบบต่อไป ต่อมาคือระบบควบคุมการไหลออกนะครับ การควบคุมการไหลออกของน้ำที่ผ่านการกรองแล้วเข้าสู่ถังเก็บที่ถังเก็บน้ำสะอาดเพื่อส่งไปยังงานต่างๆ ในระบบอุตสาหกรรมครับ ต่อมานะครับคือระบบที่ ห้า คือระบบ Conventional Activated Sludge Plant นะครับ คือระบบตะกอนเร่งแบบดั้งเดิมนะครับ เป็นระบบบำบัดน้ำเสียที่ใช้จุลินทรีย์ช่วยย่อยสลายของเสียในน้ำนะครับ โดยขั้นตอนแรกก็คือ Bar Screen นะครับ หรือ บี เอส นะครับ เป็นตะแกรงดักขยะนะครับ กรองแข็งกรองของแข็งขนาดใหญ่เช่นถุงพลาสติก เศษขยะออกจากน้ำออกจากน้ำเสียครับ ต่อมาคือถังดักกรวดทรายนะครับ หรือ Grit Removal นะครับ หรือ จี อาร์ นะครับ เป็นการแยกกรวดทรายและตะกอนหนักออกจากน้ำเสียครับ และต่อมาคือถังตกตะกอนขั้นต้นนะครับ หรือ Primary Clarifier หรือ พี ซี นะครับ คือการกำจัดตะกอนหนักที่ยังหลงเหลือออกจากน้ำเสียครับ ต่อมาคือการเติมอากาศหรือ Aeration Tank นะครับ หรือ เอ ที คือการเติมอากาศให้น้ำเสียเพื่อกระตุ้นการทำงานของจุลินทรีย์ที่ช่วยย่อยสลายของเสียครับ และกระบวนการต่อมาคือถังตกตะกอนสุดท้าย หรือ Final Clarifier นะครับ หรือ เอฟ ซี คือการแยกตะกอนจุลินทรีย์ออกจากน้ำที่บำบัดแล้วนะครับ กระบวนการต่อมาก็คือถังสัมผัสคลอรีนนะครับ หรือ ซี ซี นะครับ คือการเติมคลอรีนฆ่าเชื้อโรคก่อนปล่อยน้ำออกสู่แหล่งธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมนั่นเอง ระบบที่ หก นะครับ คือระบบ Tertiary Treatment นะครับ คือกระบวนการบำบัดขั้นสูงนะครับ เป็นกระบวนการบำบัดเพิ่มเติมหลังจากการบำบัดเบื้องต้นและตะกอนเร่งนะครับ ลำดับแรกคือการผสมสารเคมี เพื่อเติมสารตกตะกอนรวมของแข็งเล็กๆ ให้เป็นก้อนใหญ่ขึ้นนะครับ ต่อมาคือการตกตะกอนทางกายภาพนะครับ หรือ Physical Flocculation นะครับ คือการกวนช้าๆ เพื่อช่วยให้อนุภาครวมตัวกันและตกตะกอนครับ กระบวนการต่อมาก็คือการกำจัดแอมโมเนียนะครับ หรือ เอ เอส Ammonia Stripping นะครับ คือการใช้กระบวนการเติมอากาศเพื่อลดปริมาณแอมโมเนียในน้ำครับ ต่อมาก็คือการปรับสมดุลค่า พี เอช นะครับ คือการเติมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อลดความเป็นด่างของน้ำนั่นเอง ต่อมาก็คือการกรองมัลติมีเดียนะครับ คือการกรองสารแขวนลอยและสิ่งปนเปื้อนอื่นๆครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือการดูดซับด้วยฐานกัมมันต์นะครับ หรือ Carbon Adsorption นะครับ ซี เอ คือการใช้ฐานกัมมันต์ดูดซับสารเคมีและกลิ่นไม่พึงประสงค์นั่นเอง และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการฆ่าเชื้อด้วยคลอรีนนะครับ คือการเติมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนปล่อยน้ำออกนะครับ ระบบที่ เจ็ด นะครับ คือ Completely Mixed Activated Sludge นะครับ หรือ ซี เอ็ม เอ เอส นะครับ เป็นระบบที่น้ำเสียถูกผสมกันทั่วทั้งถังนะครับ ทำให้คุณภาพของน้ำในถังเท่ากันทุกจุดนะครับ โดยขั้นตอนแรกจะผ่าน Aeration Tank นะครับ หรือ เอ ที คือน้ำเสียเข้าสู่ Aeration Tank และถูกเติมอากาศ จุลินทรีย์จะกระจายทั่วทั้งถังและย่อยสลายสารอินทรีย์ ต่างจาก ดี พี เอฟ เอ นะครับ ตรงที่น้ำเสียถูกกวนให้ผสมกันทั้งหมดนะครับ ต่อมาก็คือ เอฟ ซี นะครับ หรือ Final Clarifier นะครับ คือการแยกตะกอนจุลินทรีย์ออกจากน้ำสะอาด บางส่วนถูกส่งกลับไปที่ Aeration Tank นะครับ ส่วนเกินเป็น Waste Activated Sludge นะครับ หรือ ดับเบิลยู เอ เอส นะครับ ต่อมาคือ Aerobic Digester นะครับ หรือ เอ ดี แล้วก็ Thickener Clarifier นะครับ หรือ ที ซี นะครับ คือตะกอนส่วนเกินจะถูกส่งไปยัง Aerobic Digester นะครับ เพื่อลดปริมาณตะกอน หลังจากนั้นจะแยกน้ำออกโดย Thickener Clarifier นะครับ หรือ ที ซี กระบวนการต่อมาก็คือ Centrifuge นะครับ หรือจุดที่เป็นตัว C นะครับ คือแยกของแข็งออก จะใช้แรงเหวี่ยงแยกน้ำออกจากตะกอน ได้เป็นกากตะกอนหรือเรียกว่าเค้กนะครับ ที่นำไปกำจัดต่อไป ต่อมานะครับ คือการปล่อยน้ำนะครับ effluent นะครับ คือน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วจะถูกปล่อยออกนั่นเอง จุดเด่นของ ซี เอ็ม เอ เอส นะครับ ก็คือมีการกวนผสมทั่วทั้งระบบนะครับ ทำให้คุณภาพน้ำในถังสม่ำเสมอ แล้วก็เหมาะกับน้ำเสียที่มีสารอินทรีย์เข้มข้นครับ และระบบที่ แปด นะครับ คือ Dispersed Plug Flow Activated Sludge นะครับ หรือ ดี พี เอฟ เอ นะครับ เป็นระบบที่น้ำเสียไหลไปข้างหน้าเรื่อยๆ คล้ายกับการไหลของน้ำในท่อนะครับ ไม่มีการกวนให้ผสมกันทั้งหมดนะครับ โดยขั้นตอนแรกจะผ่าน Equalization Tank นะครับ หรือจุด E เพื่อปรับสมดุลน้ำเสียให้สม่ำเสมอก่อนเข้าสู่กระบวนการ ขั้นตอนต่อมาคือ ดี พี เอฟ เอ ที นะครับ คือน้ำเสียถูกเติมอากาศเพื่อให้จุลินทรีย์ย่อยสลายสารอินทรีย์ การไหลจะเป็นแนวตรงไม่ผสมกันทั่วทั้งถังนะครับ ต่อมาคือจุด เอฟ ซี นะครับ หรือ Final Clarifier นะครับ คือจุดที่แยกตะกอนจุลินทรีย์ออกจากน้ำสะอาด บางส่วนของตะกอนถูกส่งกลับไปยังถังเติมอากาศนะครับ หรือ Return Sludge หรือจุด อาร์ เอส นั่นเอง ส่วนที่เกินจะถูกกำจัดออกนะครับ และขั้นตอนต่อมาคือ การกำจัดตะกอนส่วนเกินนะครับ จะผ่าน Filter Press นะครับ หรือจุด เอฟ พี จะแยกน้ำออกนะครับ เหลือเป็น Dewater Sludge นะครับ หรือจุด ดี เอส นะครับ ซึ่งอาจถูกนำไปเผาใน Multiple Hearth Furnace หรือ เอ็ม เอช เอฟ นะครับ หลังจากนั้นจะนำน้ำปล่อยออกหรือจุด Effluent นะครับ น้ำที่ผ่านกระบวนการแล้วจะถูกปล่อยออกไปตามมาตรฐาน จุดเด่นของ ดี พี เอฟ เอ นะครับ น้ำเสียจะไหลไปตามทิศทางเดียวกันแบบเป็นระเบียบ และมีการแบ่งชั้นของการไหลน้ำอย่างชัดเจนครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ